ร้านรับเติมทอง eFootball PES 2023 และเกมมือถืออีกมากมาย คุ้มกว่าเติมเอง 15-20%นู่นนะ ราคาถูกสะดวกปลอดภัย ขอแนะนำร้าน OverTopup ครับ ตอนนี้ถูกลงกว่าเดิมอีก ลิงก์อยู่ใต้คลิป เจอกันอีกทีก็ปีใหม่เลยนะ แผนที่แต่ก่อนเล่นไม่ถนัด เดี๋ยวนี้ก็มาเล่นถนัดเฉยนะ เป็นแผน 4132 อะเล่น ใช้ไต่แรงได้เลยอะแต่ก็แบบ พอเจอตึงๆก็ยังตันอยู่นะ ยังไว้ใจไม่ได้ขนาดนั้น แล้วก็ ถ้าขึ้นไต่ดี4 D3เนี่ยง่ายนะ เล่นง่าย ถ้าเขาเข้าพวดเนี้ย แต่นี้ใครเข้าพวดนี่โอ้โห ง่ายนะ เล่นจะง่ายมาก นี่โอ้ ก็ มาดูนะใคร เล่นแผนนี้ไม่ถนัดเหมือนกันบ้างเหมือนแต่ก่อนอะเล่นยังไงก็ไม่ถนัดนะแต่พอเอาไปมาเริ่มถนัดเฉยนะ เหมือนแบบเราต้องออกข้างแล้วก็ตบกลาง แล้ว ไม่ต้องแทงแบบไม่ต้องส่งกันแบบ ตัวต่อตัวแบบ ใกล้ต่อใกล้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอย่างนั้นนะถ้าอยากให้มันหลุดง่ายๆนะเอ้ยเกือบโดน เน้นแบบส่งข้ามไปมาหน่อยนะบางทีส่งข้ามไปตัวหนึ่งเพื่อไปหาอีกตัวหนึ่งแล้วก็ค่อยแทงกลับมาให้ตัวที่ข้ามไปนะ ไม่รู้งงหรือเปล่าแต่ประมาณนั้นนะเดี๋ยวรอดูบางช็อตเอา มันจะแบบ เหมือนจะเล่นง่ายขึ้นมาหน่อยนะ ไม่ต้องส่งแบบ ตัวใกล้ๆมากก็ได้นะ แต่เจอคนรับดีๆก็ต้อง แก้ตามเกมไปโอ้โหไม่ได้นะ รับไปก่อนนะ ภาพมันจะกระตุกกระตุกหน่อยๆนิดนึงนะแบบ อันนี้ก็พยายามปรับภาพไม่ได้ น่าจะภาพต่ำเกือบต่ำสุดนะ เริ่มไม่ไหวแล้วนะโทรศัพท์ เวลาอ่านหน้าจอนะ ไม่หลุดนะ อันนี้เนี่ยแบบเห็นไหม โอ้โหหลุดเหรอหลุดขอไปก่อน ไปก่อน <laughs> ขออภัยเด้อนะ เพราะเนี่ยถ้าเกิด ตะเกียส่งตัวมีแค่ตัวใกล้ๆส่งใกล้ๆมันก็ยังจะตันอยู่มันจะยังไม่ค่อยหลุดนะ มันต้องส่งแบบ ส่งข้ามตัวกันไปมาหน่อยนะแต่นะ จะแบบรับยากเลย แล้วก็ เน้นตัวไว้นะกองหน้า2ตัวเน้นไวๆไว้เลยจะเล่นง่ายแบบโอ้โหง่ายนะ แทงๆไปเดี๋ยวก็ได้เอง แต่ถ้าเป็นตัวแบบ วิ่งช้าๆนี่มันต้องต่อบอลเยอะหน่อยนะต่อบอลให้กองหน้าต่อบอลจนไปถึงหน้าโกลแต่ถ้ากองหน้าไวๆนี่ โอ้ยจะโดนอย่างเดียวแทงไปตั้งแต่ ครึ่งสนามนี้ได้เลยนะ เน้นวิ่งนะ2ตัวหน้า วิ่งแล้วเขารับดีก็ ท้ายเกมก็ค่อยมาเปลี่ยนเป็นเปิดหม่งเอานะ ประมาณนี้นะสไตล์โอ้ย จะโดนอย่างเดียวเลย โอ้โหทรงผม แล้วก็ที่สำคัญนะเกมรับ นี่สำคัญที่ เป็นตัวกลางรับอะให้ใช้เป็นสไตล์เป็นพวกคาเซมิโร่พวก สไตล์คาเซมิโร่อะ นั่นแหละใช้สไตล์นั้นนะมันจะแบบรับดีหน่อยรับไม่หลุดง่ายนะ คือแต่ก่อนใช้เป็น box to box ไงใช้ box to box ตลอดว่าตัว box to box มันเกมรับดีไง แต่ตอนนั้นไม่ได้สนสไตล์เท่าไหร่ พอโดนเขาสวนมันก็ กับเข้ามันก็แบบ มันก็หลุดอะมันหลุดแบบหลุดง่ายง่ายแล้วก็รับก็ยากยากเนี่ย แบบมันไม่ค่อยติดตามตัวเท่าไหร่มันจะไป มันหลุดง่ายนะ ก็เลยไม่ใช้นะตอนนั้นอะแผนนี้เพราะว่ามันรู้สึกรับยากหลุดง่าย แต่พอมาเปลี่ยนกลางรับปุ๊บก็ ก็ไม่ได้หลุดง่ายขนาดนั้นนะแผนถ้าเรารับดีๆก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมัน ก็ยากอยู่นะ นี่ไงนะ แต่โดนแล้ว 1-0 นะไม่ใช่1เท่าละ โดนยิงไกลแบบ สวยๆเลยอ้าวใจเย็นๆไปก่อนนะ1-1ครึ่งแรกก็ ตึงๆกันไปก่อนตอนนี้ก็มีกิจกรรมส่งท้ายปีของรางวัลมูลค่า 100,000 บาทนะชื่อกิจกรรมส่งท้ายปีของฟรีมิเนโลกับ OverTopup นะเงื่อนไขกิจกรรมสามารถดูเพิ่มเติมได้ที่โพสต์เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนะปิดรับรายชื่อในวันจันทร์ที่ 15 มกรานี้นะประกาศผลรางวัลในวันที่ 21 มกราคม 2567 นี้นะก็เวลาบ่าย 3เป็นต้นไปนะมีไลฟ์สดนะยังมีเวลาอีกเยอะนะไปร่วมกิจกรรมกันได้นะ ไปได้ของรางวัล ไปนะสวยเดี๋ยวรอก่อน แทงครับ แทง เรียบร้อยนะไม่เข้า ทันนะ อ้าว ไปครับรับไปก่อน เห็นไหมเห็นไหม อันนี้สไตล์อันเคอร์แมนเนี่ยคือมันแบบ เขาวิ่งตามตัวที่มันจะสอดอะแต่ถ้าเป็น box to box นี่ มันเหมือนจะไม่ค่อยวิ่งแบบนี้นะมันไม่ค่อยวิ่งลงนะ มันจะวิ่งใส่ เอา ไปครับ เรียบร้อย โอเค ได้แล้ว 1-0 2-1 ค่อยๆไปนะอันนี้แบบ พลิกยิงนะแล้วก็กองหน้าเน้น ตัวไหนพลิกยิงดีนี่เอามาเลยนะเพราะว่า ถ้าหน้าสองแบบนี้ ถ้าแทงหลุดอย่างเดียวมันจะแบบเขาจะดักง่ายเกินนะต้องโอ้โหเพิ่งจะนำมาตะกี้ โรนัลโด พลิกยิงด้วยเนี่ยเขาจะ ไม่กล้าเข้าพวดเรานะ เขาจะ ถ้าพลิกยิงเขาก็อาจจะเข้าพวดแล้วเราก็จะได้แทงต่อนะถ้าเขาไม่เข้าพวดเราก็พลิกยิงนะ ประมาณนี้นะ นี่ฮาแลนด์จะเอามาโชว์แล้วนะโดน โรนัลโดหยามเดี๋ยวเอาฮาแลนด์มาโหม่งมากนะแล้วก็ ปีกขวาตัวเดิมคอส specialist นี่ ตัวนี้ก็เปิดแม่นนะแล้วก็นี่มา เลี้ยงหน่อยนะ เดี๋ยว พลังร่างนี้มันยังโกงอยู่นะ เล่นยังไงก็ยังโกงอยู่นะ แบบมันไม่ใช่ฟุกแค่บางตานะมันหลายตาด้วยนะ ไป ใครที่แรกมานี่ เรา มีของแรงในมือเลยนะ ไป ต้องค่อยๆต่อบอลไปก่อนนะ ต่อไกลๆได้นะแบบนี้ รอพี่ครับ ปลายมือ มุมไม่ค่อยได้นะตะกี้ แต่ก็ เกือบอยู่ได้ลุ้นนะ มาดอกนี้แหละ นี่ครับรออย่างนี้เลยฮาแลนด์เดี๋ยวเท้าทำเองนี่ไงเห็นไหม มันโหม่งดีเป็นถ้าเป็นตัวอื่นอาจจะโหม่งไม่เข้านะแบบนี้นะ อาจจะออกไปแล้วนะอันนี้โหม่งในทิศทางด้วยนะ คือแบบ เรา กะแบบ เล่นทิศทางโหม่งได้อะ คือมันโหม่งคมอะ โหม่งคมโหม่งดี เดี๋ยว ลูกเดียวยังไม่พอนะเดี๋ยวจะโดน อ้าวจะเปิดโหม่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวเอาอีกลูกนะ เพื่อความเขาเรียกว่าอะไร ความชัวร์ความแน่นอนนี่ ร่างนี้เดี๋ยว เล่นให้รู้เลย มา นี่ก็รับไป นี่มาได้ไหมนะโอ้ยติดหน้าเอา แทง เอาหาเล่นได้บอลนะ ต้องส่งนะ ยังไม่แทงฮะเล่นก่อน รีบไปอีกที รีบอีกตัว ไปแบบ ไปกด skill ติด2อันแล้วมันช้า เอามารูดเนี่ย มาเดี๋ยวทำให้ดูอีกตา มาละหาเล่นเข้าที่เข้าทาง ได้ไหมได้ไม่รับนี่เปิดอีกลูกแล้วนี่ เห็นไหม นี่แบบ อาจจะโชค ช่วยหน่อยๆนะ 4-2 ฮาแลนด์ คนเดียว2ลูกเลยข้างหลังนะ เป็นไง 5 นาทีหมดเวลา อีกลูกไหม <laughs> จะทำเหมือนเดิมเลย ผิดตัว โอ้โห มันเป็นลำพาดนะ มันไม่ใช่ฮาแลนด์ มันเป็นฮาแลนด์เรียบร้อยนะตะเกีย เอาอีกลูกได้ไหม มา ไม่ถึง ตอนนี้ <laughs> จะเปิดมองอย่างเดียวแหละตอนนี้ โดน โอ้ย ดูปีก ลูกสุดท้าย ไปก่อน รอแทง สวย พลิก พลิกติดตัวไป โอ้ 4-2
Estuvo la clave del partido. Un resultado merecido, en mi opinión.